สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจมากเกี่ยวกับ นิสัยสำคัญสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จโดยเฉพาะในปี 2025 คือมันไม่ใช่แค่เรื่องขยันหรือว่ามีวินัยแบบที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆนะคะ แต่เหมือนจะมีมิติทางความคิดบางอย่าง ที่เป็นกุญแจสำคัญเลย
ครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย หัวใจหลักๆ เลย ดูเหมือนจะเป็นเรื่องวิธีที่เราตอบสนองต่อความท้าทายต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตมากกว่านะครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้ชัดเจนมากว่าการตอบสนองของเรานี่แหละที่จะกำหนดเส้นทางสู่ความสำเร็จ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องพวกนี้แหละค่ะ ทั้งการปรับมุมมองหรือ reframing
ครับผม
การตั้งเป้าหมายที่มันชัดเจนจับต้องได้ ความยืดหยุ่น แล้วก็พลังของการเห็นภาพความสำเร็จ บวกกับการลงมือทำจริง ๆ
ใช่เลยครับ แล้วที่สำคัญมากๆก็คือ การเอาหลักการพวกนี้ไปใช้จริงจังอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ อ๋อ รู้แล้ว แต่ต้องลงมือทำจนมันกลายเป็นนิสัยไปเลย
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลย เรื่องการปรับมุมมองหรือ reframing อันนี้คือยังไงคะ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหม เหมือนการฝึกมองปัญหาความท้าทายให้เป็นโอกาสอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรคอย่างเดียว แต่พยายามหาแง่มุมอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่ อย่างเช่น มีตัวอย่างในข้อมูลเรื่องรถติดเนี่ย แทนที่จะหงุดหงิด ก็อาจจะมองว่า เออ เป็นเวลาส่วนตัวให้เราได้ฟังพอดแคสต์ดีๆ หรือได้คิดทบทวนเป้าหมายไปเงียบ ๆ คนเดียว
อ๋อ ค่ะค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่พยายามโลกสวยคิดบวกนะครับ แต่เป็นการมองหาบทเรียนหรือความเป็นไปได้ใหม่ ๆ จริง ๆ มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจของคนทำธุรกิจคนหนึ่ง เสียลูกค้ารายใหญ่ไป ตอนแรกก็แย่เลย แต่แทนที่จะจมอยู่กับความผิดหวังนะครับ เขาเอาเวลานั้นนะมาพัฒนาสินค้าบริการตัวเองใหม่หมดเลย
อืม
สุดท้ายก็ดึงดูดลูกค้ารายใหม่ ๆ เข้ามาได้ แถมเป็นลูกค้าที่ดีกว่าเดิมซะอีก
โห จริงด้วยค่ะ
ครับ มันคือการเปลี่ยนสถานการณ์ลบๆ ให้กลายเป็นจุดเปลี่ยนเพื่อการเติบโตไปเลย ความท้าทายเลยเหมือนกลายเป็นบันไดให้เราก้าวข้ามไปอีกขั้นนะครับ
แฟมดูดีมากเลยค่ะ แล้วแนวคิดนี้มันก็เชื่อมโยงกับเรื่องถัดไปได้เลยนะคะ คือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและปฏิบัติได้ ในข้อมูลมีการเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเลย ระหว่างเป้าหมายที่แบบลอยๆ กว้างๆ อย่าง ฉันอยากประสบความสำเร็จ กับเป้าหมายที่มันชัดเจน วัดผลได้ เช่น จะเปิดตัวธุรกิจให้ได้ภายในวันที่ 1 มีนาคม โดยต้องทำ3ขั้นตอนนี้ให้เสร็จ
ครับผม
ความต่างตรงนี้มันสำคัญยังไงคะทำไมต้องชัดเจนขนาดนั้น
ความชัดเจนตรงนี้สำคัญมากครับ เปรียบเหมือนเราเปิด GPS ให้ชีวิตเลยนะ คือถ้าเป้าหมายมันชัด มันจะสร้างโฟกัสให้เราทำให้รู้ว่าต้องเดินไปทางไหน ต้องทำอะไรบ้าง ไม่หลงทาง
อืม ค่ะ
มีเทคนิคที่แนะนำในข้อมูลคือให้ซอยเป้าหมายใหญ่ ๆ นะครับ ให้เป็นขั้นเล็ก ๆ ที่เราจัดการได้จริง เช่น ถ้าอยากเก็บเงินสมมติ 100,000 บาท ฟังดูอาจจะเยอะ แต่ถ้าเราแบ่งเป็นเป้าหมายรายเดือน หรือรายวันเลยก็ได้
ค่ะ
มันจะทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันก็พอทำได้นะ ไม่ได้ไกลเกินเอื้อม แล้วมันก็กระตุ้นให้เราอยากลงมือทำได้ง่ายขึ้นด้วยครับ เหมือนค่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ
เข้าใจเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องความรับผิดชอบและการมีระบบสนับสนุน เหมือนกับว่าคนที่สำเร็จเนี่ย เขาไม่ได้ลุยเดี่ยวเสมอไป
ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญมาก มีการพูดถึงพลังของกลุ่มสนับสนุน หรือบางทีเรียกว่า Mastermind Group คือการมีกลุ่มคนที่เป้าหมายคล้ายๆกัน มาช่วยกันคิด ช่วยกันผลักดัน หรือแม้แต่การมีเพื่อนสนิทสักคนที่คอยเช็คความคืบหน้ากัน เรียกว่า accountability partner นะครับ
อ๋อ accountability partner
ครับ การที่มีคนอื่นรับรู้เป้าหมายเรา แล้วก็มีคนคอยติดตาม คอยถามไถ่เนี่ย มันช่วยสร้างแรงกดดันเชิงบวกนะ ให้เรามุ่งมั่นทำตามแผนได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ
จริงค่ะ เหมือนมีคนคอยช่วยดึงช่วยเตือนสติเนาะ แต่ว่าในความเป็นจริง แผนที่เราวางไว้ดิบดีเนี่ย มันก็อาจจะมีเหตุให้ไม่เป็นไปตามนั้นเสมอไปใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ชีวิตมันไม่แน่นอนอยู่แล้ว
จุดนี้ในข้อมูลที่เราดูมาเขาพูดถึงยังไงบ้างคะ
ประเด็นเรื่องความยืดหยุ่นการปรับตัวหรือ adaptability เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยครับ มีการเน้นย้ำว่าคนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ นะ เขาไม่ได้ยึดติดกับแผนเดิมเป๊ะๆ แต่จะพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนหรือที่เรียกว่า pivot นะครับ เมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไปหรือเจอทางตัน
Pivot
ครับ คือหาทางใหม่ มองหาโอกาสใหม่ ๆ มีการอ้างอิงถึงโทมัส เอดิสันด้วยนะครับ ที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ล้มเหลวในการประดิษฐ์หลอดไฟ แต่เขาแค่ค้นพบวิธีที่มันใช้ไม่ได้ผลเป็นหมื่นๆครั้งเท่านั้นเอง
โอ้โห ทัศนคติสุดยอดเลยค่ะ
ใช่ครับ มันคือการมองว่าอุปสรรคไม่ใช่จุดจบ แต่มันอาจจะเป็นแค่ทางอ้อมที่อาจจะพาเราไปเจอเส้นทางที่ดีกว่าเดิมก็ได้
ค่ะ แล้วเรื่องการจินตนาการภาพความสำเร็จล่ะคะ อันนี้ก็น่าสนใจ เห็นบอกว่าไม่ใช่แค่ฝันกลางวันเฉย
ใช่ครับ การจินตนาการหรือ visualization เนี่ย คือการที่เราเห็นภาพเป้าหมายสุดท้ายในใจแบบชัดเจนมากๆ มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจ สร้างความเชื่อมั่น ให้เราอยากจะไปถึงจุดนั้นจริงๆ
ๆ อืม
แต่จุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือต้องทำควบคู่ไปกับการลงมือทำจริง ๆ ด้วย
อ๋อ ค่ะ ต้องทำคู่กันไป
ครับผมจินตนาการอย่างเดียวไม่พอ เหมือนเรามีประกายไฟจากภาพในหัวแล้วเราก็ต้องเติมเชื้อเพลิงเข้าไปด้วย ซึ่งก็คือการลงมือทำของเรานี่แหละ อยากเป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จ ก็ต้องเริ่มลงมือเขียนทุกวัน อยากสุขภาพดีก็ต้องเริ่มออกกำลังกายเริ่มกินอาหารดีๆ ภาพในหัวกับการกระทำต้องไปด้วยกันครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่คุยกันมา ดูเหมือนว่าความสำเร็จจริง ๆ มันคือผลรวมของการลงมือทำสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ ความสม่ำเสมอหรือ consistency นี่คือหัวใจเลย และต้องมองว่าทุกๆก้าวที่เราเดินแม้บางทีอาจจะสะดุดบ้าง ล้มบ้าง มันคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้การเติบโต ไม่ใช่ความล้มเหลว
ค่ะ
การเดินทางการเรียนรู้ระหว่างทางเนี่ยสำคัญไม่แพ้จุดหมายปลายทางเลยนะครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจปิดท้าย คือเรื่อง ripple effect หรือผลกระทบแบบระลอกคลื่น
ค่ะ ยังไงคะ
คือเมื่อเราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้นเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลดีแค่กับตัวเราคนเดียว แต่มันยังสามารถสร้างแรงบันดาลใจ หรือส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบข้างเราได้ด้วยนะครับ
โอ้โห เป็นแนวคิดที่ดีมากๆ เลยค่ะ งั้นข้อคิดสำคัญที่เรากลั่นกรองได้จากข้อมูลชุดนี้ก็คือ พลังในการสร้างความสำเร็จจริง ๆ มันอยู่ในตัวเรานี่เองนะคะ เริ่มต้นได้ง่าย ๆ ด้วยการนำเอานิสัยเหล่านี้มาลองปรับใช้ดู เริ่มได้เลยตั้งแต่วันนี้ แม้จะเป็นแค่ก้าวเล็ก ๆ ก็ตาม
ใช่เลยครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดู ไม่ใช่แค่ว่ารู้แล้วว่านิสัยเหล่านี้มันดีนะ แต่คือแล้วเราจะทำอะไรกับมันล่ะ อะไรคือสิ่งเล็กๆ แค่หนึ่งอย่าง ที่เราจะเริ่มลงมือทำในวันนี้เลย เพื่อเราขยับเข้าใกล้เป้าหมายของเรา หรือเข้าใกล้การเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเราเองมากขึ้นอีกนิด ลองถามตัวเองดูนะครับ
ค่ะ ก็เป็นคำถามที่ดีมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามการพูดคุยของเราในวันนี้ค่ะ หวังว่าข้อมูลและแนวคิดเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนมุ่งมั่นพัฒนาตนเองต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ